เราไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำกันหน่อยนะครับตอนนี้สถานการณ์น้ำเนี่ยหนักๆเนี่ยจะไปอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ค่ะ
แม้จะยังไม่มีตัวเลขผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตนะครับ แต่เราทราบกันดีครับว่ามีพืชผลทางการเกษตร
เสียหาย
แล้วก็เศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยเสียหาย
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มีการประชุมด่วนของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.นะครับ
ค่ะ
ผู้ที่ไปประชุมเนี่ยนะฮะ ก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีอ้าวทำไมนายกไม่ไปฮะ
เพราะว่า
เพราะว่า ถ้าดูทางการเมืองแล้วเนี่ยการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยควรจะเป็นคุณภูมิธรรมไปก่อน อันนี้คือมารยาททางการเมืองนะฮะเพราะยังไม่มีคณะรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะท่านนายกก็ยังไม่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ ก็ให้คุณภูมิธรรมเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่ในการที่จะดูแลแล้วก็แก้ไขปัญหาตรงนี้ที่เคยดูมาอย่างยาวนานนะครับ คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีก็ออกมาบอกครับ หลังจากประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับด้านน้ำก็มีการติดตามสถานการณ์พื้นที่อุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือ ประเมินฮะจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดว่าจังหวัดเชียงรายจะมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ไปถึง 2-3 วันนะฮะแล้วก็กำหนดแผนในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันไว้ ก็ให้กระทรวงมหาดไทยตั้งศูนย์เฉพาะกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงราย แพร่ น่าน พะเยา และสุโขทัย ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้อำนวยการศูนย์นะฮะสามารถสั่งการและดูแลพื้นที่ประสานหน่วยราชการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัด หากสถานการณ์รุนแรงปุ๊บนะฮะบอกเลยฮะประกาศเป็นพื้นที่อุทกภัยและภัยพิบัติ เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้นำอุปกรณ์เครื่องมือและบุคลากรเข้าช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ตรงนี้สำคัญฮะ
ค่ะ
พอประกาศเป็นพื้นที่อุทกภัยและภัยพิบัติเนี่ยความช่วยเหลือเนี่ยงบต่างๆเนี่ยมันจะสามารถเทลงไปลงได้
ค่ะ
นะฮะรวมถึงเยียวยาหลังน้ำท่วม ถ้าเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติที่ประกาศโดยกระทรวงมหาดไทยปึ้งปุ๊บแล้วนะฮะเงินเนี่ยก็จะสามารถลงไปได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยและมากกว่าในพื้นที่ที่ไม่ได้ประกาศเป็นพื้นที่ประสบอุทกภัยนะครับความช่วยเหลือก็จะรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณภูมิธรรมเนี่ยออกมาบอกนะครับการคาดการณ์โดยกรมอุตุว่าเป็นอย่างไร การช่วยเหลือจะมีแนวทางอย่างไร แล้วก็การบริหารจัดการน้ำด้วยนะครับพอรู้ว่า ฝนจะมาและมีพื้นที่ไหนที่จะต้องประสบความเดือดร้อนที่แจ้งโดยปภ.แล้วก็ทางจังหวัดเนี่ยหน่วยงานที่จะต้องบริหารจัดการน้ำในเขื่อนน้ำในฝายน้ำในพื้นที่ก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนต่างๆเนี่ยก็ต้องดูตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำนะครับโดยเฉพาะเขื่อนสิริกิติ์ตอนนี้ครับมีศักยภาพในการรองรับน้ำได้อีก 40% ครับจึงให้ระบายน้ำจากลุ่มน้ำยมและลุ่มน้ำน่านลงเขื่อนสิริกิติ์และลำน้ำสาขาส่วนปริมาณน้ำหลากจากเชียงรายคาดว่าจะไหลสู่แม่น้ำโขงภายใน 2-3 วันและสถานการณ์ก็จะเริ่มคลี่คลายหากมีฝนเพิ่มก็จะต้องพิจารณาเพิ่มเติมมาตรการอื่นๆอีกต่อไปครับขณะเดียวกันสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.
ค่ะ
ร่วมกับกระทรวงคมนาคมติดตามสถานการณ์น้ำท่วมตามถนนเส้นต่างๆหากมีน้ำหลากท่วมเส้นทางให้ประสานงานเพื่อที่จะเจาะทางระบายน้ำใช้ barrier ปิดกั้นเส้นทางน้ำพูดง่ายๆจัดการจราจรทางน้ำนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ให้น้ำไหลลงสู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมเพราะบางทีปล่อยให้น้ำไหลกระจายเข้าไปในพื้นที่บ้านเรือนประชาชนอย่างที่เราเห็นบางทีถนนสายหลักไม่ท่วมนะครับ
ค่ะ ไปท่วมแบบว่าสายรอง
ไป ในหมู่บ้าน
ใช่
คนในหมู่บ้านเดินทางออกมาไม่ได้คือบางทีนึกว่าสถานการณ์คลี่คลายรถทัวร์ผ่านไปได้อะไรผ่านไปได้คนในพื้นที่ในหมู่บ้านเนี่ยบอกว่าโอ้โหท่วมขังมาเป็นเดือนแล้ว
ค่ะ
เดือดร้อนมากเลย
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่ มองไม่เห็น นี่คือน้ำท่วมที่มองไม่เห็นนะฮะคือบางทีเราเดินทางไปปุ๊บอ้าวไปปัวไป จังหวัดน่านไปท่าวังผาอ้าวก็เดินทางไม่ได้แล้วดิ
ค่ะ
น้ำยุบแล้วนี่ หารู้ไหมในหมู่บ้านในหลายๆพื้นที่เนี่ยน้ำยังท่วมอยู่
ค่ะ
น้ำที่ยังไม่สามารถระบายไปที่ไหนได้อันนี้เป็นสิ่งที่ภาครัฐเนี่ยต้องให้ความสำคัญพิจารณามาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมด้วยนะครับถนนสายหลักก็จำเป็นถนนสายรองก็จำเป็นถนนในหมู่บ้านก็จำเป็นเรื่องของที่จะดูแลพี่น้องประชาชนประกอบกับประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบในเรื่องของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นและการช่วยเหลือประชาชนโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ทหารล่ะครับกระทรวงกลาโหมก็มีการสนับสนุนสะพานแบริ่งก็คือสะพานชั่วคราว
ค่ะ
พื้นที่ไหนที่สะพานถล่มพื้นที่ไหนที่น้ำท่วมจนถนนเนี่ยไม่สามารถที่จะสัญจรไปได้เอาสะพานชั่วคราวเนี่ยไปปูหรือว่าไปสร้างไว้เพื่อที่จะให้คนในพื้นที่สามารถเดินทางออกมาได้ไม่อย่างนั้นมันเหมือนติดเกาะ
ใช่ ถูกตัดขาดไปเลย
ไฟก็ไม่มี
ค่ะ
น้ำก็ไม่มีข้าวก็ไม่มีกิน
ค่ะ
รอความช่วยเหลือจากทางการด้วยถุงยางชีพกับเรือนะฮะบางทีไม่ทันหรอกครับ
ใช่ค่ะ
เพราะพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนเยอะมีเรือในจังหวัดสักเท่าไหร่มีพื้นที่ที่มันประสบภัยสักเท่าไหร่ไปดูฮะ ไม่มีทางพอครับ
ค่ะ
สำคัญหลักการสำคัญเนี่ยต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนแต่การที่จะช่วยเหลือตัวเองก็จะต้องมีหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมา support ด้วยสร้างทางเดินสร้างทางคมนาคมแล้วก็จัดการจราจรทางน้ำเนี่ยให้มันเหมาะสมในแต่ละพื้นที่นะครับแล้วก็ให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เขตป่าเพื่อลดความรุนแรงของน้ำหลากเพราะบางพื้นที่เนี่ยคุณพิริยาพรและท่านผู้ฟัง
ค่ะ
ฝนตกหนักมา2สัปดาห์แล้วเช่นพื้นที่จังหวัดน่านเมื่อวานฟังผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะฮะคุณชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ก็บอกว่าบางพื้นที่เนี่ยนะฮะที่เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมในพื้นที่ เพิ่งจะมาเป็นช่วงนี้เพราะดินบนภูเขาดินในพื้นที่ต่างๆรองรับน้ำอุ้มน้ำมา2สัปดาห์แล้ว
ใช่
สัปดาห์นี้ไม่ไหว
มันไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ
มันไหลลงมา มาทั้งดินมาทั้งน้ำก็เลยเกิดปัญหาเกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นตอนนี้นะครับเขาบอกว่าน้ำท่วมที่น่านตอนนี้คุณพิริยาพรและท่านผู้ฟัง เหมือนปี 49 เพราะว่าน้ำท่วมหนักๆในพื้นที่น่านเนี่ยปี 49 หนักสุด
อืมไม่ใช่ปี
นะฮะ
54เนาะ
ตอนนี้เนี่ยพอๆกันแล้ว
ค่ะ
นะฮะดังนั้นเรื่องของความช่วยเหลือเนี่ยก็ทำกันอย่างเต็มที่ของจังหวัดนะครับส่วนกระทรวงพาณิชย์นะฮะก็ควบคุมดูแลสินค้าให้จำเป็นและเพียงพอไม่ให้ปรับราคาสูงขึ้นซ้ำเติมประชาชนอันนี้คนกรุงเทพคงรู้ดีตอนน้ำท่วมปี
ค่ะ
54 มาม่าซองหนึ่งอะเกือบร้อยฮะ
คือ โอ้โฮ แบบขึ้นหลายเท่าตัวอะ
80 บาท 60 บาทคือถูกสุดนะฮะ
ค่ะ
คือถ้าน้ำท่วมเนี่ยข้าวยากหมากแพงจริงๆฮะคือเรื่องนี้ควบคุมยากคือถ้าคุณไม่ซื้อเนี่ย ก็ไม่เป็นไรเขาก็ไม่ง้อ ของมันมีอยู่แค่นี้คือมันเป็นหลักการของตลาดจริงๆของมีน้อยความต้องการเยอะราคาก็จะสูงเขาเรียกว่าข้าวยากหมากแพง
ใช่ ถูกต้องค่ะ ตามคำพูดนั้นเลย
ใช่แล้วนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยไปควบคุมอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องเอาสินค้าไปกระจาย
ค่ะ
คือถ้ามีของปุ๊บเนี่ยราคามันถูกลงนะฮะแต่ถ้าเกิดไปควบคุมราคาบอกอย่าขายแพงนะแต่ของมันมีน้อยฮะคนต้องการยังไงคนก็ต้องกินต้องใช้
มันไม่เพียงพออยู่แล้ว
มันไม่พอการแก้ไขของกระทรวงพาณิชย์คือต้องนำสินค้าลงไปในพื้นที่และควบคุมราคาอย่างเดียวไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านรองนายกก็บอกว่าก็จะทำตามนี้นะฮะแล้วก็ปีนี้บอกเลยฮะ ไม่เกิดอุทกภัยรุนแรงเท่าปี 54 เพราะปริมาณฝนเริ่มลดลงแล้วและรัฐบาลร่วมงานการทำงานอย่างเต็มที่นะฮะมีงบประมาณช่วยเหลือภัยพิบัติจะนำงบกลางเกี่ยวกับภัยพิบัติเข้ามาช่วยเหลือได้นะครับงบกลางในการจัดสรรงบประมาณเนี่ยเมื่อเกิดน้ำท่วมหรือว่าภัยพิบัติต่างๆเงินตรงนี้แหละครับที่จะถูกนำมาใช้
ค่ะ
งบกลางที่เราเห็นว่างบกลางมีจำนวนเยอะๆนี่แหละฮะคืองบสำรองที่จะนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอุทกภัย
อืม ทำไมไม่เอามาใช้ล่ะนี่แหละค่ะ ค่ะ
นะครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์ก็บอกว่าตอนนี้สำนักนายกอยู่ระหว่างการจัดเตรียมถุงยางชีพรวมทั้งเตรียมระดมโดรนจากทุกหน่วยงานเพื่อดูภาพมุมสูงและก็ให้ความช่วยเหลืออย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ